สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เราพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ โดยคุณครูอนุชาจักรแก้วค่ะ ในคลิปนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยอาณาจักรอยุธยาค่ะ เรื่องบุคคลสำคัญในสมัยอาณาจักรอยุธยานะคะนักเรียน เมื่อเราเรียนแล้วนะคะ เราจะวัดกันที่ตัวชี้วัดส 4.3 ป 5/3 บอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญสมัยอยุธยาและธนบุรีที่น่าภาคภูมิใจค่ะ บุคคลสำคัญนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ บุคคลสำคัญนะคะ พระองค์แรกนั่นก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะ พระองค์เนี่ยมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่ทำให้อาณาจักรอยุธยาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในหลายด้านด้วยกันนะคะ อันที่1ค่ะ พระองค์ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 1893 ค่ะ อันที่2นะคะ พระองค์ทรงวางระเบียบการปกครองบ้านเมืองเป็น4ฝ่ายที่เราเรียกว่าจตุสดมนะคะ ประกอบด้วยกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนานะคะ ส่วนอันที่3ค่ะ พระองค์ประกาศใช้กฎหมายปกครองบ้านเมืองค่ะ อันที่4นะคะ พระองค์ทรงขยายอำนาจไปยังอาณาจักรสุโขทัยและเขมร จึงทำให้กรุงศรีอยุธยามีความมั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ อันที่5นะคะ พระองค์ทรงให้สร้างพระราชวังและวัดหลายแห่งนะคะ เช่นวัดที่สำคัญนั่นก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ และอันที่6นะคะ ทรงนำพระราชพิธีและแบบแผนธรรมเนียมจากที่ต่างๆมาปรับใช้ในราชสำนักอยุธยา เช่น ธรรมเนียมแบบเขมรค่ะ นี่คือพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองค่ะ บุคคลสำคัญนะคะ พระองค์ที่2นั่นก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมากมายนะคะ ที่ทำไว้ให้กับอาณาจักรอยุธยานะคะ มาดูค่ะว่าพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทำไว้ให้กับอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแล้วนะคะ พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์นานที่สุดนะคะ ในสมัยอาณาจักรอยุธยาคือ 40 ปีค่ะ ทรงจัดระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินครั้งใหญ่นะคะ มีการปฏิรูปการปกครองในสมัยของพระองค์ค่ะ โดยมีการยกเลิกเมืองลูกหลวง และแยกฝ่ายทหารพลเรือนออกเป็นครั้งแรกนะคะ ฝ่ายทหารนะคะผู้ที่ดูแลก็คือสมุหพระกลาโหม ส่วนฝ่ายพลเรือนก็ผู้ที่ดูแลก็คือสมุหนายกนะคะ สมุหนายกนอกจากดูแลฝ่ายพลเรือนแล้วยังดูแลจตุสดมด้วยค่ะ หน่วยงานจตุสดมก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ ในสมัยของพระองค์ ทรงตั้งหน่วยงานขึ้นมาดูแลราชการฝ่ายต่างๆ ทรงจัดระเบียบการปกครองหัวเมืองนะคะ นั่นก็คือยกเลิกเมืองลูกหลวงเนาะ ทรงกำหนดศักดินาของบุคคลในสังคม กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ สถานะชนชั้นของคนในสังคมค่ะ ทรงใช้การทหารและการศาสนาเพื่อขยายอำนาจของกรุงศรีอยุธยาไปยังดินแดนต่างๆ ทรงออกผนวดนานถึง 8 เดือนและทรงบูรณะฟื้นฟูวัดหลายแห่ง มีการก่อพระปรางค์ที่วัดจุฬามณี ให้นักปราชญ์แต่งหนังสือเรื่องมหาชาติคำหลวง เพื่อใช้สวดในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทรงยกที่ดินในพระราชวัง ให้ใช้สร้างวัดพระศรีสรรเพชญขึ้นเป็นวัดในพระราชวัง ถือเป็นแบบแผนของการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2006 ได้ทรงรวมสุโขทัยเข้ากับอาณาจักรอยุธยา และนะคะ พระองค์ยังได้ทำสงครามกับพระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนาด้วยค่ะ นี่คือพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถค่ะ บุคคลสำคัญพระองค์ที่3นั่นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่านนะคะ ได้แก่นะคะ ถ้าพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วเนี่ย พระองค์ท่านเป็นหนึ่งในมหาราชของชาติไทย เพราะพระองค์ท่านมีพระปรีชาสามารถทางด้านการรบนะคะ พระองค์ท่านทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าในปีพุทธศักราช 2127 นะคะ ซึ่งตอนนั้นอยุธยาตกเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดีหรือพม่านะคะ ทรงฝึกหัดทหารด้วยพระองค์เอง ปราบปรามหัวเมืองต่างๆนะคะ ปรับปรุงด้านการปกครองให้เข้มแข็งนะคะ พระองค์เป็นกษัตริย์นักรบนะคะ จัดการควบคุมไพร่พลให้เข้มงวดเพื่อเกณฑ์แรงงานนะคะ และสงครามครั้งสำคัญที่พระองค์ท่านนะคะ ได้กระทำนั่นก็คือพระองค์ท่านทรงทำสงครามยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชานะคะ ในปีพุทธศักราช 2135 และสามารถเอาชนะพระมหาอุปราชาแม่ทัพพม่าได้ค่ะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกนะคะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ นั่นก็คือนะคะพระองค์ท่านเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับต่างชาตินะคะ และทรงส่งเสริมด้านการค้าขายกับจีนและได้ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีด้วยนะคะ ทรงติดต่อกับชาติตะวันตกนะคะ เช่นโปรตุเกสเพื่อซื้ออาวุธปืนมาใช้ในการป้องกันประเทศนะคะ และโปรดให้ฮอลันดามาตั้งห้างค้าขายที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ บุคคลสำคัญพระองค์ที่ 4 นั่นก็คือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่านเนี่ยมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ถ้าพูดถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้วเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านก็เป็นหนึ่งในมหาราชของชาติไทยนะคะ ในยุคที่พระองค์ปกครองอาณาจักรอยุธยาเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีและการค้ากับต่างประเทศค่ะ มีการส่งราชทูตนะคะไปฝรั่งเศสในสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 นะคะ ราชทูตที่พระองค์ส่งไปนั่นก็คือออกยาโกษาปานค่ะ ทูตจากเปอร์เซียเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคของพระองค์เนี่ยเป็นยุคแห่งการติดต่อค้าขายหรือยุคแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะยังรับเอาอารยธรรมนะคะของชาติต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะในสมัยของพระองค์มากมาย เช่นได้รับอารยธรรมของฝรั่งเศสเกี่ยวกับการสร้างป้อมปราการนะคะที่เมืองบางกอกนะคะ สร้างน้ำพุท่อประปาและหอดูดาวที่ลพบุรีค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นกวีและส่งเสริมกวีนะคะ วรรณกรรมที่สำคัญในสมัยของพระองค์ได้แก่จินดามณีนะคะ จินดามณีถือเป็นแบบเรียนเล่มแรกนะคะ แบบเรียนภาษาไทยเล่มแรกค่ะ ลิลิตพระลอค่ะ สมุดโคตรคำฉันนะคะ กวีที่สำคัญในสมัยของพระองค์ได้แก่พระโหราธิบดี พระมหาราชครูและศรีปราชญ์ค่ะ บุคคลสำคัญกลุ่มสุดท้ายนั่นก็คือชาวบ้านบางระจันนะคะ ชาวบ้านบางระจันได้สร้างวีรกรรมสำคัญคือร่วมกันต่อต้านกองทัพพม่าในสมัยของพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะคะ กลุ่มของชาวบ้านบางระจันนะคะ ประกอบด้วยนายแท่น นายทองแสงใหญ่ นายอิน นายโชติ นายทองเหม็น และคุณสันนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่นะคะต่อต้านกองทัพพม่านะคะ สามารถรบชนะพม่าได้ถึง 8 ครั้งในระยะเวลา 4 เดือนนะคะ สมาชิกของชาวบ้านบางระจันมีเพียง 400 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่นะคะ ร่วมกันปกป้องรักษาอาณาจักรอยุธยานะคะ แสดงถึงความกล้าหาญและความเสียสละที่ประชาชนมีต่อบ้านเมืองค่ะนักเรียน จบเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยอาณาจักรอยุธยาแล้วนะคะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะ โดยให้ทำแบบฝึกหัดในหน้า 11 นะคะ ซึ่งแบบใบงานที่ครูให้ไปเนี่ยมันมีการผิดพลาดนะคะ ในภาพสุดท้ายก็คือภาพที่ 5 นะคะ ในใบงานเขียนว่าสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ซึ่งมันซ้ำกับภาพที่ 4 เนาะชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภาพที่ 5 ก็คือชาวบ้านบางระจันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ได้เปลี่ยนชื่อจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นชาวบ้านบางระจันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ